สวัสดีครับ พี่น้อง สบายดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ Hello everyone นะครับ Good afternoon ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ อ่า เมื่อวานนะครับ พี่น้องอย่างที่เห็นนะครับ ไอ้ลงคลิปไปแล้วนะครับบ่ว่าจะเป็นเกือบทุกคนละมั้งครับ เห็นคำศรีโพสต์อยู่กับอาก่อย ว่า YouTube มันบ่ขึ้นฟีดนะครับ ชั่วโมงหนึ่งยังได้ว่าพอร้อยนะครับ ของผมก็คือกันครับ เพิ่งจะมาขึ้นยามมื้อเช้าอะครับ พี่น้อง ไอ้ยอดวิวเนาะ ยอดวิวมันบ่ขึ้นแล้วก็ อ้าว ผมก็ว่ามันเป็นหยังคือเงียบๆแท้ คอมเมนต์คือบ่ขึ้น ผมก็เลยเข้าไปเบิ่งว่า เอ้า ยอดวิวก็บ่มี บ่ได้หลายนะ YouTube น่าจะมีปัญหาอิหยังสักอย่างล่ะครับเมื่อวานน่ะ เพราะว่าบางคนก็ลงคลิปบ่ได้นะ เมื่อวานผมลงคลิปสองรอบบ่ขึ้น รอบที่สามจั่งขึ้น ก็เอ้า เป็นหยังล่ะคือลงบ่ได้ ผมก็ตะหงิดตะหงิดอยู่ ผมก็นึกว่าเป็นนำโทรศัพท์ผมนะครับ โหลดไปรอบหนึ่งแล้วบ่ได้นะครับ อ่ะก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ก็อย่ามันนะครับ เราก็เฮ็ดของเราไปนี่ล่ะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สบายดีตอนบ่ายๆสวัสดีตอนบ่ายๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสามโมงสิสี่โมงแล้วครับ พี่น้อง สีข้าวแล้วแต่เที่ยงพู้นล่ะ ข้าวบ่หลายครับ ข้างนอกยังแดดๆอยู่เดะพี่น้อง แดดแรงอีหลี กลางคืนผั้นหนาวบาดนี้ครับ เดี๋ยวนี้ โอ้ย จักแม่นเป็นจั่งใด กลางวันนี่ โอ้ย ร้อน เอาเป็นเอาตายครับ ก็เลยมื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินแต่ไว้แต่วันครับ พี่น้อง ห่ามันนั่นนี่อีกเนาะ ห่ามีแนวเฮ็ดนะครับ ป้อนยาหลานนู่นนี่นั่น บ่อึดแต่แนวเฮ็ดอะครับ สิอ่อมปลาครับ อ่อมหัวปลา หัวปลาปึ่งครับพี่น้อง ซื้อมาแต่ตลาดสองสามมื้อแล้วครับ เอาใส่ช่องแข็งไว้ ก็เลยเอาออกมาละลายมื้อเช้าครับ หัวปลาปึ่งหรือหัวปลาเทโพนะครับ มันคล้ายๆปลาสวาย แต่ว่าบ่แม่นนะครับ มันสิ อ่า ผมมักนะครับ ไอ้หัวปลานะครับ เพราะว่ามันได้ดูด มันมันดีอะครับ พี่น้อง มันมีหนังมีเนื้อเนาะ มันแบบว่า ราคามันก็บ่แพงครับ สี่สิบบาทหนึ่งเนาะ มัน อีพ่อเคยเฮ็ดให้กินก็เลยมักนะครับ ผมก็เฮ็ด มื้อนี้สิ สิอ่อมนะครับ อ่อมใส่ใบผักบัวนะครับ แล้วก็บักเขือแหน่จักหน่อยครับ ตอนแรกว่าสิหมกนะครับ หาใบตองบ่มีครับ ยามนี้ยามแล้ง ถ้าบ่ไปซื้ออยู่ตลาดเนาะ ยามนี้ยามแล้งครับ ตอนนี้ก็ไปเอาหุ่นขี้ไข่มาแล้วครับพี่น้อง ตะไคร้นะครับ นี่ครับ เอาตะไคร้มาแล้ว ก็กำลังสิซอยตำนะครับ ใส่บักพริกใส่เกลือ แล้วก็ใส่หัวหอมนะครับ แล้วก็สิ อ่า ฟักหัวปลานะครับ หัวปลาได้มาจากตลาด เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้องนะ นี่ครับพี่น้อง ไอ้ตะไคร้เนาะ เราก็ล้างแล้ว เดี๋ยวสิตัดเอาม้วนนี่ออกดู อันนี้ก็หัวปลาพี่น้อง สี่สิบบาทเนาะ ได้หลายอยู่ครับ แต่ว่ามันก็เป็นหัวกระดูกมีซี้นเนี่ยพี่น้อง นี่ครับซี้นมัน เอามาหมกนี่สุดยอดแล้วครับ หมกใส่หน่อไม้ หรือว่าหมกใส่บักเขือ ใส่ผักชีลาว หรือว่าหัวผักบัว ผักบัว ผักหอมแบ่งอะครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวสิมาซอยหัวขี้ไคร้ตำบาดนี้ เดี๋ยวจั่งสิเฮ็ดอ่อมให้เบิ่งนะครับเนาะ หัวขี้ไคร้ซอยก็ใส่บักพริก ใส่เกลือ แล้วก็ตำให้แหลกๆนะครับ ไป มาพี่น้อง เอียงเราพร้อมแล้วนะครับ ตอนแรกว่าสิใส่หัวผักบัวนะครับ แต่หัวผักบัวเนาะ พอดีไปเห็นนี่ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ถุง เฮ็ดเป็นเส้นไว้แล้วนะครับ สวรรค์เอามาฝากตั้งแต่คราวเพิ่นมาปีที่แล้วพู้นครับพี่น้อง เอาแช่ไว้ในตู้เย็นเนาะ หน่อไม้ป่าเนาะพี่น้อง มันสิหอมครับ แต่คราวเพิ่นมาเฮ็ดธุระอยู่อุบลนะครับพี่น้อง หอมหอมครับ บ่ บ่มีรสชาติเปรี้ยว บ่มีรสชาติหยังครับ เอาพร้อมเอามาเฮ็ดเลยครับพี่น้อง ผมก็สิเอามาใส่เป็นหมกหม้อเลยนะครับพี่น้อง บ่ว่าอ่อมแล้วล่ะ อันนี้เป็นเครื่องที่ผมตำใส่ข้าวเบื่อนะครับ ข้าวสารเหนียวเอาไปแช่ แล้วก็เอามาตำใส่เครื่อง ก็มีตะไคร้ บักพริก เกลือ แล้วก็หอมแดงนะครับ เอาไปตำโขลกรวมกันครับ แล้วก็นี่ครับหัวผักบัว แล้วก็ใบ แล้วก็ อ่า ใบผักอีตู่นางตู่นะครับ หัวมันหวานหวานเลยครับพี่น้อง มาเราสิมาเริ่มปรุงกันเลยครับพี่น้อง อ่า ผมสิใส่อันนี้ก่อนเนาะ ผมสิเอาเครื่องใส่ก่อนเนาะครับเนาะ มาใส่นี่ครับ แฮ่งใส่เครื่องหลายมันแฮ่งหอมพี่น้อง เครื่องเราเนาะ แล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่จักหน่อยนะครับ ผมสิล้างครกเนาะ ใส่ เราต้องเคี่ยวคนเด้อพี่น้อง เพราะว่าข้าวเบื่อมันสิเหนียวนะครับ ข้าวสารเหนียวที่เราเอามาตำแช่มาตำนะครับ มันสิเป็นคือแป้งข้าวเหนียวล่ะครับ แล้วก็ผมสิใส่หน่อไม้นะครับ อืม หมกหม้อ ดีๆนี่เองครับ เดี๋ยวผมขอค้างไฟกันครับ ไฟผมกระดังไว้แล้ว ฮ้อนเป็นฮ้อน หนัก หม้อบักใหญ่ครับ บาดนี้ผมก็สิเอา ชูรสปลาแดกนะครับ ใส่นะครับ นี่ครับ ว่างหั้นผมใส่ อ่า ชูรส สองช้อนชานะครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ผมก็ใส่แต่ปลาแดกนะครับ สามทัพพีนี่นะครับ เพราะว่าผมใส่เกลือแค่หนึ่งช้อนชานะครับ ผมสิเอาปลาแดกเป็นหลักนะครับ ให้มันนัวนะครับ เพราะว่าอาหารอีสานมันต้องเน้นปลาแดกนะครับ มันจั่งสิหอม จั่งสินัว จั่งสิแซ่บครับ เดี๋ยวสิคนเรื่อยเรื่อยครับพี่น้อง มันสิติดก้นเนาะ ติดก้นหม้อ ให้มันเข้าเครื่องเข้ากันนะครับ หมกหม้อเหนียวเหนียวตุ้ยตุ้ย คือคนเข้านะครับ ผมบ่ใส่ย่านางนะครับ สูตรนี้ ผม <coughs> เฮ็ด แล้วแต่คนมักนะครับ ว่าสิมักใส่ย่านางบ่ใส่ย่านางนะครับ อ๋อ หน่อไม้ใส่ย่านางก็ได้ครับ แต่ว่าผมบ่ใส่นะ ให้สีมันงามนะครับ ใส่หน่อไม้ย่านางอีกก็แซ่บแบบหนึ่งครับ เดี๋ยวท่าให้มันเดือดก่อนเนาะพี่น้อง ผมจะคนเรื่อยเรื่อยเพราะว่า หม้อมันสิติดก้นนะครับ ฟดอุกอุกเลยครับ ผมสิใส่ หอมบั่วก่อนนะครับ แนวมันสุกยากนะครับ หัวมันน่ะครับ หัวมันสุกยาก แต่ว่าใบมัน คาวเดียวนี่ล่ะครับ เราต้องคนให้มันถึงก้นเดะพี่น้อง แต่ว่าอย่าคนแรงครับ เพราะว่า หัวปลามันสิ เละครับ เดี๋ยวสิชิมนะครับ น้ำข้นอั่วรั่วดีเป็นตาหน่ายครับ ทางนัว นัวแล้วครับพี่น้อง นัวแซ่บครับ เดี๋ยวกินกับอันนี้ผมสิใส่ น้ำปลาจักหน่อยครับ เพื่อความหอมเนาะ อือ บ่โฟกัสพี่น้อง มันกด ญ้อนมันควนหลาย คนอ้วนรั่วเป็นเอาข้าวเหนียวจ้ำเป็นตาหน่ายครับพี่น้องพู้นน่ะ เดี๋ยวปะไว้จักหน่อยครับ ผมสิใส่ใบผัก เอาละครับพี่น้องได้ที่แล้ว สิใส่ นี่ครับใบผัก ก็คือผักอีตู่กับใบหอมบั่วนะครับ ใส่ลงไปเลย น้ำครับ ว่าบ่ได้ สู้สู้นี่ รู้เลยครับว่าข้างล่าง ติดก้นแล้ว เพราะว่าน้ำมันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ น้ำมัน ข้อนแล้ว ตาแซ่บบ่ครับ ตอนปลาครับ แซ่บแท้แท้เดะพี่น้องมันสิออกมันมันแหน่จักหน่อยหนึ่ง จ้ำกับข้าวเหนียว แซ่บแซ่บนำกันพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ หอมฮ่วยฮ่วยอยู่นะครับ อื้อ คนฮ่วยฮ่วยพี่น้อง หน้าตา ของหมกหม้อเรา ใส่หน่อไม้นะ หัวปลาแซ่บแซ่บนำกันพี่น้องนัวนัวเหนียวตุ้ยตุ้ยครับ น้ำมัน มากินข้าวแลงนำกันพี่น้องบัดนี้ กำลังอุ่นข้าวอยู่ครับทาง กินไฟหกเลยเด้อครับ เราก็เฮ็ดแนวกินแล้ว ทันได้เมี้ยนได้เก็บอยู่ มามาแม่ไป อืม กินไป ไปข้างไป
เอาเอาขาโทรศัพท์ให้อีแม่
บ่ให้มันเล่นโลด กินกินไปไว้
มามาลูกมามา
มามาลุงบ่ให้ ไปเที่ยวนำเด้อ อย่าอย่า
นี่นี่นี่
อย่า กินน้ำหนูน่ะ อืม กินหลายหลาย กินน้ำหลายหลาย อย่า
ว้า
ที่ถูกแสะ มันสิจะสิมื่นบาดนี้
เหียเหีย อืม
แต่สิมื่น กินข้าวว่าแม่นสิ คุ้มคอกันกิน กำลังเตรียมยาอยู่ครับพี่น้อง ยาโควิดเนาะ
โควิดกินได้ยังเสา
เช้าแลงอย่างละเม็ด หลังอาหาร แต่ว่าก็บ่มีอาการนะครับพี่น้อง มีแต่เพิ่นเจ็บคอเพิ่นไห้ เพิ่นร้อน ตั้งแต่เพิ่นเป็นพู้นล่ะ
ไอ้ยัง
แล้วก็เอายาแก้ไอ
กินของได้ดอก
แล้วยาแก้ไอเนาะ ยาแก้ไอระบายเสมหะ
ออกได้กินกินกินของได้ดอกนะ โอ้ย
แนวกินบ่กิน อย่างละสองจุดห้าซีซี อันนี้สามซีซีครับ ใส่น้ำผสมสี่ซีซี
โอ้ย
กินสามซีซี
นี่นะ
เอาล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะพี่น้อง เพราะว่า ไอ้เฮ็ดแนวกินแล้วแล้วป้อนข้าวหลานป้อนข้าวยาแล้วแล้วนะครับ โอ้ย ป้อนข้าวป้อนยาหลานแล้วแล้วนะครับ สิได้พาอีแม่ไปฉีดยานะครับ เลา เป็นสิเจ็บเจ็บคอซั้น ทรงสิเป็นไข้ ต้องฉีดยานะครับพี่น้อง อยู่คลินิกอยู่แถวแถวบ้านเนี่ยครับ ขับรถไปสองสามกิโลครับพี่น้อง ช่วงนี้อากาศมัน กลางวันมันร้อน กลาง คืนมันหนาวพี่น้อง มัน ร้อนบ่แม่นร้อนธรรมดาเดะ ร้อนแรงครับ นี่ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนสามเลยครับ โอ๊ย ยังบ่ฮอดเดือนสี่เลยครับ ถ้าฮอดเดือนสี่ปีใหม่สงกรานต์นะ บ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้อง หนักแท้แท้ผมว่า นั่นล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็มาเฮ็ด หมกหม้อหน่อไม้ใส่หัวปลาปึ่งหรือปลาปลาเทโพให้เบิ่งนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อครับพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาครับ มีหยังก็ออกจากคอมเมนต์ได้ครับ อยากให้เฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาครับ แกงหน่อไม้ก็เฮ็ดแล้วเนาะครับ มื้อมื้อนั้นแต่ว่าบ่ได้กินให้เบิ่งแต่ว่า ตักไว้หยอไว้ซิมครึ่งถ้วยล่ะครับน้อยๆก็แซ่บแซ่บกลับมากินมื้อนั้นครับ มาแต่จังหันนะครับ ไห้เลยเนี่ยอาบน้ำพี่น้องหลาน เอาครับพี่น้องสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame ด้วยครับ ขอบคุณทุกๆเมนต์ทุกๆ Subscribe นะครับ ทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกๆยอดวิวเนาะ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย